สวัสดีค่ะ น้องๆจุฬาติวเตอร์ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สุขุมวิท 24 นะคะ วันนี้พี่เกดมารอเพื่อนค่ะ แต่ว่าก่อนรอเพื่อนจะเจอเพื่อนเนี่ย เราก็มาทบทวนเทคนิคในการทำข้อสอบ TOEIC ในเวลาอันสั้นนะคะ เรื่องที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือเรื่องการใช้ few และ little ค่ะ few F E W แล้วก็ little L I T T L E สองคำนี้แปลว่า เล็กเล็กน้อยๆ หรือว่าน้อยๆ นะคะ เหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีการใช้งานที่ต่างกันอยู่นะคะ few กับ little ต่างกันยังไง เริ่มที่ few few F E W few แปลว่าน้อยค่ะ ใช้กับนามนับได้ เติม s few แปลว่า น้อย ใช้กับนามนับได้ เติม s ค่ะ อย่าลืมนะคะ few แปลว่าน้อย ใช้กับนามนับได้ เติม s little little แปลว่า น้อย little แปลว่าน้อย ใช้กับนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันนับไม่ได้ มันก็เลยเติม s ไม่ได้ค่ะ little ใช้กับนามนับไม่ได้ นับไม่ได้ก็เติม s ไม่ได้นะคะ few น้อย นามนับได้ little น้อย นามนับไม่ได้ อันสองหลักเนี้ยต้องให้แม่นก่อนว่าอันไหนใช้กับนามนับได้ อันไหนใช้กับนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาโจทย์หลอกโจทย์ก็จะออกหลอกเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ว่าข้างหลังมันเป็นนามนับได้ไหมหรือนับไม่ได้ข้างหน้าต้องใช้ให้ถูกต้อง few นับได้ little นับไม่ได้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ สมมุติเราพูดว่า Our Prime Minister has little time to answer few questions. Our Prime Minister has little time to answer few questions. เราก็จะเห็นนะคะว่า time เนี่ยมันเป็นนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ little ค่ะ ว่ามีเวลาน้อยในการที่จะตอบคำถามเพียงไม่กี่ข้อเท่านั้น แต่ทีนี้คำว่าคำถาม questions เนี่ยมันเติม s ได้เพราะมันเป็นนามนับได้ เราก็เลยใช้ few ได้ เห็นไหมคะ little ใช้กับ time few ใช้กับ questions เติม s เพราะฉะนั้นนามนับได้เนี่ยมันนับได้อยู่แล้ว มันก็เลยเติม s ได้ แต่ว่า time เนี่ยเป็นนามนับไม่ได้ ก็เลยห้ามเติม s อันนี้มันเป็นหลักสากลที่จำง่ายๆนะคะจำประโยคไว้ก็ได้ค่ะ เอาไว้ adapt เวลาเจอข้อสอบ ตัวอย่างข้อสอบเรื่อง few little นะคะ เรามาลองดูกันก่อน โจทย์บอกว่า Do you want me to prepare a จุดๆ samples of my products? สังเกตกันนะคะ มี a แต่อะไรเอ่ย ให้เติมแล้วก็ข้างหลังเป็น sample เติม s เห็นไหมคะว่าไอ้ตรง sample เติม s นั่นแหละมันเป็น keyword ว่า เอ๊ะ ข้างหน้ามี a ก็จริง แต่ว่าทำไมต้องมีอะไรมาให้เติมก่อนตัวคำนามที่เป็น sample เติม s หนอ เห็นไหม s เนี่ยมันเป็น keyword ว่า เฮ้ย มันนับได้ว่ะ มันก็เลยเติม s ได้ sample ตัวนี้แปลว่าตัวอย่างนะคะ โจทย์ก็คือต้องการจะบอกว่า คุณเนี่ยอยากให้ฉันเตรียมตัวอย่างสักเล็กน้อยไหมสำหรับผลิตภัณฑ์ของฉัน keyword เรามีและ sample เติม s ได้ แปลว่ามันเป็นนามนับได้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขาต้องการจะบอกว่าตัวอย่างสักเล็กน้อยไหมสักนิดหน่อยอะไรเงี้ย เพราะไอตัวไอคำขยาย samples เนี่ยมันก็ต้องนับได้ เพราะฉะนั้นนับได้เนี่ยเราใช้คำว่าน้อยที่ใช้กับนามนับได้ ซึ่งก็คือคำว่า few ค่ะ ถามว่าบางคนแบบสับสน เฮ้ย ข้อนี้มันมีคำว่า many เหมือนกัน many ก็ใช้กับนามนับได้นี่คะ แต่อย่าลืมนะคะ โจทย์มันก็ให้คิด 2 ต่อนิดนึง มันมี a เห็นไหมคะ เคยเห็น a many ไหมคะ ไม่ค่อยนะคะ ไม่มีด้วยอะเราไม่ใช้ a many samples เราใช้แต่ a few samples ซึ่งมันแปลว่าตัวอย่างสัก 2-3 อัน ตัวอย่างสักเล็กน้อยนะคะ เราใช้ a few เหมือนกันถ้าบอกว่าเห็นว่าคำว่า some some ก็ใช้กับนามนับได้ก็ได้นี่คะ ไม่ค่ะ เราไม่ใช้ a some samples ค่ะ เราไม่มีนะคะ เรามีแต่ a few samples ค่ะ ตัวอย่างสัก 2-3 อันสำหรับผลิตภัณฑ์ของฉัน keyword ก็คือ a กับ sample เติม s นะคะ เพราะฉะนั้น sample เติม s ข้างหน้า sample ต้องเป็นอะไรที่ขยายนามนับได้ และก็ต้องใช้คู่กับ a ได้ด้วยเห็นไหมดู 2 ที่นะคะ มันหลอกมา 2 ที่ไม่ได้ดูชั้นเดียว อย่าลืมนะวิเคราะห์ดีๆนะคะ มันไม่ได้บางทีไม่ได้หลอกเราชั้นเดียว มันหลอกเรา 2 ชั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอบคอบในการดูโจทย์นิดนึง สรุปสั้นๆ few นามนับได้พหูพจน์ little นามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันนับไม่ได้ก็เป็นเอกพจน์อยู่แล้วเนาะ มันเติม s ไม่ได้ มันก็จะนับไม่ได้เนาะ few นามนับได้พหูพจน์ little นามนับไม่ได้ few นามนับได้พหูพจน์ little นามนับไม่ได้ เห็นไหมพูดไปพูดมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จำกันได้เองเนาะ โอเคนะ